โอ้ อะไรวะ
ภาษี รับนี่ไป รับนี่ไป อัตราค่าธรรมเนียมสำหรับทุกคน
ขอโทษนะ ภาษีพวกนี้ไม่ดูมากเกินไปหน่อยเหรอ
ไม่หรอก การเก็บภาษีจำนวนมากจากพวกนายเป็นวิธีที่ work มากในการลดจำนวนผู้อพยพและแรงงานที่เข้ามาอย่างผิดกฎหมายในอเมริกา
ไอ้นี่เดี๋ยวปัดเลย
นี่ แบบนี้จะไม่ทำให้เราซื้อของแพงขึ้นด้วยเหรอ
ภาษีเป็นสิ่งที่สวยงาม มันยืดหยุ่นมาก ฉันชอบนะ ลองดูสิ
ไม่ได้ฟังเลยนี่ เฮ้ยทรัมป์
อ่าฮะขอจอยด้วยคนซิ
ไม่เอาน่าเพื่อน ต้องมีทางอื่นสิโตๆกันแล้วนะ เราไม่ควรที่จะ
เงียบซะแคนาดา นายเองก็เตรียมเก็บภาษีแล้วด้วยนี่ ทาโก้คงไม่แพงขึ้นหรอกมั้งอ๋อ แม่เหมย